รถเข้าใหม่ระบบความปลอดภัยมีให้นะคะ พร้อมกับสีสวยนะคะ เดิมๆทั้งคันเลยนะ ใครชอบรุ่นอึดถึกทนนะคะ เจ้า Vios คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ พี่ๆ ใครชอบดูรถหรือเป็น เอฟ ซี รถนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พินเพชรยนต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้พบกับพินอีกเช่นเคยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ศูนย์รวมรถเกรด A นะคะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันเลยนะคะ พี่ๆ ใครกำลังมองหารถสวยๆ คุณภาพดีๆนะคะ อย่าลืมนึกถึงเพชรยนต์นะ วันนี้พินจะพามาอยู่กับเจ้า Toyota Vlos หนึ่งจุดห้า entry นะคะ พี่ๆ บอกเลยว่าคันนี้มาพร้อมความประหยัดอึดถึกทนมากๆนะคะ คันนี้เขาจะเดิมๆนะคะ ถึงเขาจะเป็นออปชั่นเก่านะคะพี่ๆ แต่ว่าบอกเลยว่าคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้พี่ๆใช้งานไปอีกยาวๆเลยนะคะ ด้านหน้าของเจ้า Vios หนึ่งจุดห้า entry คันนี้นะคะ ไฟไม่มีเหลืองไม่มีรอยแตกลายใดๆเลยพี่ๆมาได้ไฟมาแบบฮาโลเจนนะคะ สวยๆ ใสๆแบบนี้เลยพี่ๆนะคะ รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะพี่ๆ แต่เราสามารถเอาไปเติมไปใส่ได้นะคะ ให้มีไฟตัดหมอกเพิ่มได้เหมือนกันนะคะพี่ๆนะ ไม่ต้องกังวลนะ แต่ถ้าไม่อยากเอาไปใส่เองนะคะ ก็เลือกรุ่นที่มันมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะ แต่ถ้าใครเซฟค่าใช้จ่ายนะคะ คันนี้อยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพี่ๆ คันนี้มาแบบเดิมๆรุ่นตัวเก่าเลยนะคะ เป็นล้อยังเป็นล้อกระทะอยู่นะคะพี่ๆ คันนี้ยางเขาได้แบบขอบ สิบหก นะคะ พร้อมกับยางใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะพี่ๆ ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมให้ด้วยนะคะ พี่ๆ ปลอดภัยในยามค่ำคืนนะคะ ปลอดภัยยามขับขี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ พี่ๆ ดูกระจก กระจกไม่มีเปลี่ยนนะคะ พี่ๆ นะ เดิมๆอยู่เลยนะคะ พร้อมกับเหลี่ยมคมสันชัดเป๊ะนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนใดๆมาเลยนะคะ คันนี้สีสวยเรียบมากๆ รอยเล็บขนแมวนะคะ ไม่มีให้เห็นเลยนะคะ พี่ๆนะ บอกเลยว่าสวยกริบทั้งคันเลยนะคะ คันนี้นะขอรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมกับอายุงานผ่านโปรแล้วหรือ อายุงานหนึ่งปีนะคะ คันนี้ซื้อคนเดียวได้นะคะพี่ๆนะผ่อนเพียง หกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าอ่ามือเปิดเข้ามาแบบสีเดียวนะคะกับตัวรถเลยนะคะ คันนี้บอกเลยหาริ้วรอยเล็บแมวไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีเลยกระจกหูข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะแล้วก็พร้อมกับไฟเลี้ยวข้างกระจกให้แล้วด้วยเรียบร้อยนะคะพี่ๆนะ คันนี้นะบอกเลยว่า ใครต้องการหารถที่ประหยัดอึดถึกทนนะคะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะพี่ๆนะเพราะว่าเข้ามาในราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แผงจิ้งหรีดไม่มีชำรุดใดๆนะคะพี่ๆยังใหม่กริบๆนะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็ยังไม่ได้หักไม่ได้มีการชำรุดเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ต้องเก็บงานเลยพี่สวยซื้อรถขับกลับบ้านได้เลยนะคะ ขนาดยังไม่เก็บงานให้นะพี่ๆนะยังสวยขนาดนี้นะคะ ลูกค้าซื้อรถกับเรานะคะเราสปาภายนอกภายในให้อีกนะคะพี่ๆนะได้รถสวยใหม่กริบไปใช้งานเลยทีเดียวนะคะพร้อมกับยางขอบประตูนะคะไม่มีขาดไม่มียุยไม่มีเปื่อยนะคะ เคยสมัยยังไม่เป็นเซลล์ขายรถนะคะพี่ๆหลายปีที่ผ่านมาเคยไปดูรถบางที่นะคะ ยางเปื่อยนะคะพี่ๆยางเปื่อยยางแบบ คือเออมัน ยางเปื่อยจริงๆนะคะแต่รถเพชรยนต์นะคะคัดสรรมาให้แล้วคุณภาพเกรด A นะคะไม่มีเปื่อยไม่มีขาดไม่มียุ่ยแน่นอนพร้อมกับ น็อตเดิมๆไม่มีขยับเลยนะคะพี่ๆเห็นไหม น็อตเดิมๆแท้แน่แน่นอนนะคะ ไม่มีขันไม่มีไขไม่มีเปลี่ยนพี่ๆเห็นโลโก้แผง ของ สัญลักษณ์แบบนี้คือรถไม่มีการเปลี่ยนใดๆมานะคะ ยางแข็งแรงมากๆสมบูรณ์มากๆพี่ๆกว่าจะดึงออกได้นะคะพี่ดูพี่ๆดูเม็ดอาร์คนะยังชัดเจนเป๊ะนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกรอไม้นะคะใดๆแน่นอนนะคะ แล้วก็เล่มรถของเราไม่มีชำรุดสูญหายนะคะเป็นรถมือเดียวนะพี่ๆเป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะคะใครสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็น รถรุ่นไหนชอบรุ่นไหนสามารถกริ้งกลางเข้ามาหาพินได้เลยนะคะที่ศูนย์เก้าสามสี่ห้าเก้าห้าหกสองสามนะ ตรงนี้จะเป็นที่ปรับกระจกข้างนะคะ ปรับง่ายมากๆเลย หน้าจอแสดงผลนะคะพี่ๆนะ คันนี้ เป็นแบบเดิมๆก็จริงแต่มาพร้อมความทนทานนะคะพวงมาลัยเป็นแบบยูนิเทสนะคะเป็นแบบเดิมนะคะพี่ๆพร้อมกับ Air Underlock นะคะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ได้เกียร์ ซี วี ที หก สปีดนะคะพร้อมกับ เกียร์หมุนๆแบบนี้นะคะ เป็นเกียร์อันเดอร์ล็อกนะ หมุนๆ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยพี่ๆ ใช้ไม่ยากใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ พร้อมเบาะไม่มีตัดเย็บเก็บงานใดๆนะคะ มาพร้อมลายรังผึ้งแบบนี้นะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดงสวยๆนะคะ ฝ้าเพดานใหม่กริบไม่มีรอยเลอะรอยเปื้อนรอยเปื้อนใดๆเลยนะคะ คอนโซลด้านหลังเบาะด้านหลังทุกอย่างเนียบมาก ไม่มีตัดเย็บเก็บงาน ไม่มีเลอะไม่มีรอยเปื้อนรอยเปื้อนนะคะ พี่ๆบอกเลยคันนี้ใหม่มากๆนะคะ ต้องการรถที่ถูกประหยัดอึดถึกทนนะคะ คันนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนนะคะ ผ่อนเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะพี่ๆนะ น็อตทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนใดๆนะคะ คันนี้นะคะ เฉลี่ยวิ่งในเมือง อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง กิโล กิโลเมตรต่อลิตรนะคะพี่ๆ พร้อมกับวิ่งนอกเมืองนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ เอ่อ สิบสาม นะคะ สิบสาม ถึงสิบหก กิโลลิตรเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าประหยัดมากๆเลยพี่ๆนะ ประหยัดมากๆนะคะ วิ่งนอกเมืองไม่เกิน สิบหก กิโลลิตรนะคะ คันนี้นะคะ แผงประตูยังใหม่กริบๆนะพี่ๆนะ สนิมสนมไม่มีเกาะนะคะ ใครได้คันนี้ไปเป็นเจ้าของบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะพี่ๆ จะซื้อรถสักคันนะคะ ตอนนี้เข้าใจนะคะว่า อ่า เราจะใช้รถบางครั้งนะคะ เหมือนพินเนี่ยใช้รถนะคะ มอเตอร์ไซค์สะดวกไม่รถติดแต่เวลาฝนตกแดดออกนะคะพี่ๆ มันกันฝนกันแดดไม่ได้นะ คันนี้เรานั่งได้ทั้งครอบครัวพี่ๆนะคะ ไม่ต้องไปนั่งแท็กซี่โบกแท็กซี่จ่ายทีก็สองสามร้อยนะคะพี่ๆ ได้คันนี้สักคันหนึ่งนะคะ ผ่อนไม่แตกต่างจากมอเตอร์ไซค์เลยนะคะพี่ๆนะอ่ะ มาดูห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องฝากระโปรงนะคะ ยังไม่มีเปลี่ยน ไม่มีขัน ไม่มีไขนะคะพี่ๆนะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะคะ แล้วก็ห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน ไม่มีสนิม ไม่มีรอย อ่า น้ำขี้เกลือใดๆนะคะ สะอาดสะอ้านมากๆนะคะ เห็นไหม พี่ๆ รถแบบเดิมๆนะคะ มองยังไงก็รู้ว่ารถแบบยังไม่มีชน ไม่มีเปลี่ยนใดๆมานะคะ พี่ๆนะ เห็นแค่สัญลักษณ์ เอ่อ ป้ายเป้ยตามขอบนะคะ ตามชิ้นส่วนของรถนะคะ แค่นี้ก็รู้แล้วว่ารถเราไม่มีชน ไม่มีเปลี่ยนอะไรใดๆมานะคะ แล้วก็ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ยังสมบูรณ์แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีโยก ไม่มีย่นนะคะ ไม่มีเสียงดังอีดอาร์ตนะคะ แผ่นกันความร้อนยังสะอาดสะอ้านนะคะ พี่ๆ ยางสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่มีหลุด ไม่มีลอก ไม่มีร่อน ไม่มีเปื่อย ไม่มีขาดนะคะ พี่ๆนะ สวยมากๆนะคะ อ่า พร้อมกับล้อยางอะไหล่เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ยางอะไหล่ก็ยังมีให้นะคะ พี่ๆสีเปลือกไก่ยังอยู่นะคะ คันนี้บอกเลยว่าใครพลาดเป็นเจ้าของนะคะ เสียใจแน่นอนกับราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อนเพียง หกพัน เท่านั้นเองพี่ๆนะคะ ขอรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซื้อคนเดียวได้เลยนะ คันนี้นะ ใครชอบถูกใจนะคะพี่ๆนะ เข้ามาหาพินได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะพี่ๆ หรือแอดไลน์ ศูนย์เก้าสาม สี่ห้าเก้า ห้าหกสองสาม หรือโทร ศูนย์เก้าสาม สี่ห้าเก้า ห้าหกสองสาม เข้ามาหาพินได้เลยนะคะ ไม่สะดวกโทรนะคะ ไม่สะดวกมาดูรถเรามีบริการส่งไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยพี่ๆนะคะ พร้อมกับมีบริการรถสไลด์ให้ด้วยนะคะพี่ๆนะ ขอแค่พี่ๆกริ้งกลังเข้ามาเท่านั้นนะคะ แล้วเราจัดการให้ทุกอย่างเลยนะคะ ยังไงวันนี้พินมาอัปเดตรถนะคะ แค่นี้วันหน้าเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ